เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 17 สิงหาคม วันนี้กับข่าวแรกนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกับประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับถึงการตัดสินใจว่าจะนำกองหน้าวัย 21 ปีรายนี้กลับเข้ามาสู่ทีมหรือไม่ ซึ่งจากแถลงการของสโมสรนะครับดูแล้วก็เป็นไปในทิศทางบวกเช่นกันว่าเมสันกรีนวูดนั้นมีสิทธิ์กลับเข้ามาสู่ทีมในซีซั่นนี้เลยครับทั้งนี้จากแถลงการของสโมสรนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าหลังจากการถอนฟ้องเมสันกรีนวูดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการสอบสวนอย่างละเอียดแล้วต่อข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับเขา เราได้รับหลักฐานมากมายที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะ และเราก็ได้รับข้อมูลหลายอย่างจากผู้รับผิดชอบคดีนี้ตลอดกระบวนการสอบสวนด้วย เราคำนึงถึงสิทธิและก็เสรีภาพของเหยื่อผู้เสียหาย เรายังรับผิดชอบดูแลเมสันกรีนวูดในฐานะบุคลากรคนหนึ่งของสโมสรด้วย ในฐานะเด็กหนุ่มที่อยู่กับเรามาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ และเขาในฐานะคุณพ่อและมีคู่ชีวิตของเขาแล้ว ในตอนนี้กระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นเสร็จสิ้นแล้ว และกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตัดสินใจต่ออนาคตของเมสันกรีนวูดในส่วนที่สื่อได้รายงานไปก่อนหน้า ต้องบอกว่าตอนนี้กระบวนการตัดสินใจนั้นยังไม่เสร็จสิ้น และตอนนี้กำลังอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารระดับสูง เมื่อเราตัดสินใจได้แล้ว เราจะเผยแพร่คำประกาศนี้ให้ได้รับทราบ นี่เป็นกรณีที่ยากสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเข้าใจดีถึงถ้อยคำที่รุนแรงเมื่อครั้งที่ภาพเหตุการณ์หลุดเผยแพร่ออกมายังสาธารณะ แต่ในตอนนี้เราขอให้อดทนในขณะที่กระบวนการขั้นตอนสุดท้ายกำลังถูกพิจารณาให้รอบคอบให้มากที่สุดสำหรับแถลงการของสโมสรครั้งนี้เรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทาง The Atlantic สื่อใหญ่ของอังกฤษได้ออกมาระบุว่าริชาร์ดอาร์โน CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับว่าจะนำตัวเมสันกรีนวูดกลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งโดยตอนนี้เตรียมเข้าสู่กระบวนการแจ้งต่อที่ประชุมและคณะกรรมการในระดับสูงต่อไป ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการใดๆออกมาสู่สาธารณะครับนอกจากนี้ครับ The Atlantic ก็ได้ออกมาย้ำอีกรอบนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นจอห์นเมอร์ทัฟและก็เอริค เทนฮากต่างก็พร้อมจะผลักดันให้เมสันกรีนวูดได้กลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับดีลสำคัญอย่างโซฟิยานอัมราบัตกันบ้าง วันนี้รายงานล่าสุดของฟาบริโซ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยว่าทัพหงแดงลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่แสดงความสนใจจะดึงตัวโซฟิยานอัมราบัตเข้ามาร่วมทีม และในตอนนี้ทัพหงแดงก็เริ่มมีการติดต่อและก็ได้รับข้อมูลการย้ายทีมของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับตอนนี้ยังไม่มีการเสนอราคาอย่างเป็นทางการ และสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็ยังมีอีกหลายตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่กำลังโฟกัสเอาไว้ครับนอกจากนี้ครับอีกสื่อดังอย่าง Talksport ก็ออกมารายงานเช่นเดียวกันนะครับว่าทางลิเวอร์พูลเริ่มมีการติดต่อกับโซฟิยานอัมราบัตแล้วครับถึงโอกาสในการดึงตัวนักเตะเข้าไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ ในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับวันนี้มีรายงานจากทางอัลเฟรโด เปดูล่านักข่าวชาวอิตาลีได้ออกมาระบุว่าหากแมนยูไนเต็ดจะไปดึงตัวโซฟิยานอัมราบัตมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางสโมสรต้องปล่อยกองกลางส่วนเกินออกจากทีมให้ได้สักคนก่อนครับระหว่างดอนนี่ฟานเดเบกหรือว่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่คนใดคนหนึ่งก็ตามโดยตอนนี้ในฝั่งของดอนนี่ฟันเดเบกนะครับก็มีข่าวลือร่วมกับเรอัลโซไซดาดแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าในฝั่งของสกอตแม็กโทมิเน่ก็มีข่าวลือเมื่อวานนี้นะครับหากว่าเวสต์แฮมปล่อยลูคัสปาเกต้ากองกลางตัวเก่งให้กับแมนซิตี้ทางทัพขุนค้อนก็จะกลับมายื่นข้อเสนอดึงตัวแม็กโทมิเน่อีกครั้งครับรายงานต่อมาของอัลเฟรโดเปดูล่านะครับกับดีลของไรอันกราเฟนเบิร์กกองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกโดยจากรายงานเผยว่าทางกองทัพปีศาจแดงของเรานะครับมีการติดต่อกับบาเยิร์นเพื่อขอดึงตัวไรอันกราเฟนเบิร์กในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งตัวนักเตะเองก็ต้องการย้ายออกจากทัพเสือใต้เช่นกันนะครับและณตอนนี้ก็มีอยู่2ข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาให้ตัวนักเตะพิจารณาซึ่งคาดว่าอีกข้อเสนอนั้นเป็นของทางลิเวอร์พูลครับอย่างไรก็ตามทางอัลเฟรโดเปดูล่าก็เผยเพิ่มเติมนะครับหากว่ากราเฟนเบิร์กจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เขาต้องการย้ายมาร่วมงานกับเอริค เทนฮากเท่านั้นครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟราบิส ฮอว์กินนักข่าวของทาง IMC Sport สื่อของฝรั่งเศสโดยจากรายงานครับเผยว่าเอริกบายี่มีข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการจะย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยตอนนี้ว่ากันว่าตัวนักเตะได้เรียกร้องเงินค่าชดเชยจากสโมสรประมาณ 700,000 ยูโรครับในการยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่และยอมย้ายออกจากทีมอย่างไรก็ตามทางทัพปีศาจแดงของเรานะครับไม่เต็มใจจะจ่ายราคานี้กับเอริกบายี่ทำให้การเจรจายกเลิกสัญญายังไม่ได้ข้อสรุปกับเรื่องนี้ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ได้ออกมาชื่นชมเอริค เทนฮากถึงเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ช่วงซัมเมอร์ก่อนครับว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากพร้อมกับได้ตั้งความหวังกับกองหน้ารายใหม่ของทีมก็คือรัสมุส ฮอยลุนนะครับว่าจะฟิตสมบูรณ์เต็ม 100% โดยเร็วที่สุดเนื่องจากว่านี่คือตำแหน่งที่สโมสรต้องการอย่างมากครับณเวลานี้โดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางช่อง NBC ว่าผมคิดว่าเอริค เทนฮากทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมเขาสามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้และเขาก็นำผู้เล่นของเขาเข้ามาสู่ทีมซึ่งนี่แหละคือเรื่องสำคัญเลยล่ะสิ่งที่แมนยูไนเต็ดขาดไปอย่างแท้จริงตลอดหลายปีหลังผมมองว่าคือกองหน้าตัวเป้าและหากทำให้ตำแหน่งนี้พร้อมได้แมนยูไนเต็ดจะกลายเป็นทีมที่ดีขึ้นมากอย่างแน่นอนตอนนี้สำหรับองค์ประกอบอย่างอื่นของแมนยูไนเต็ดนั้นผมคิดว่ามันดีมากอยู่แล้วอย่างเช่นกองหลังที่มีนักเตะประสบการณ์อย่างราฟาเอล วารานและก็ลิซันโดร มาร์ติเนสส่วนในแดนกลางก็มีทั้งคริสเตียน เอริกเซนและก็คาเซมิโร่ดังนั้นแมนยูไนเต็ดมีรากฐานสำหรับการสร้างทีมอยู่แล้วนะซึ่งตามปกตินะรากฐานของทีมคุณจะถูกเติมเต็มด้วยตำแหน่งนายทวารและก็กองหน้าตัวเป้าโดยในตอนนี้เอริค เทนฮากได้แก้ปัญหาตรงจุดหนึ่งไปแล้วก็คือการซื้อนายทวารรายใหม่เข้ามาสู่ทีมเขามีความโดดเด่นในด้านของร่างกายและผมก็หวังว่ากองหน้าคนใหม่ที่เพิ่งซื้อเข้ามานั้นจะฟิตสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดและลงสนามช่วยทีมได้ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของอดีตกองหน้าจอมคลาสสิกของเราอย่างดิมิทา เบอร์บาตอฟกันบ้างนะครับที่ได้ออกมามองว่าบรรดานักเตะของทีมต้องลืมฟอร์มที่ย่ำแย่ในเกมเอาชนะวูฟแฮมตันให้ได้ครับก่อนบุกเยือนสเปอร์ในวันเสาร์นี้เนื่องจากเป็นรูปเกมที่รับไม่ได้อย่างรุนแรงและหากว่ายังคงฟอร์มแบบนี้ต่อไปในการบุกเยือนสเปอร์นั้นอาจจะต้องกลับบ้านมือเปล่าก็ได้ครับโดยดิมิทา เบอร์บาตอฟนะครับได้ทัศนะกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า ในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้1-0ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าเบื่ออย่างมากกับการได้ดูสโมสรลงเล่นมันช่างเจืดชืดและดูไม่สนุกเอาซะเลยแต่ผมก็เข้าใจได้นะว่าทำไมเพราะผมเคยอยู่ที่นั่นมาก่อนบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดทุกคนควรจะลืมฟอร์มการเล่นในเกมนัดนั้นไปโดยทันทีไม่มีใครที่มีเกมที่ยอดเยี่ยมเลยนะในสายตาของผมที่เด่นหน่อยอาจจะเป็นอังเดรโอนาน่าที่เดบิวต์ได้ดีแต่โดยรวมแล้วนี่คือเกมที่น่าผิดหวังและก็น่าเบื่ออย่างมากข้อดีอย่างเดียวในเกมนี้ก็คือการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้า3แต้มเหนือวูฟแฮมตันได้อย่างไรก็ตามกับเกมนัดดังกล่าวผมก็อยากจะยกเครดิตให้กับวูฟแฮมตันนะพวกเขาโชว์ผลงานได้ดีจริงๆและก็ต้องบอกว่าโชคไม่ดีด้วยที่ไม่มีแต้มกลับบ้านพวกเขาตั้งรับได้ดีทีเดียวนะและก็ทำให้เกมมันอึดอัดอย่างมากสำหรับเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดซึ่งกับเกมนัดนี้จะเห็นว่าบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดนะดูมีพลังนะแต่กับเรื่องอื่นนั้นถือว่าสอบตกมากไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลการตัดสินใจหรือว่าการยิงประตูก็ตามพวกเขาทำได้อย่างย่ำแย่จริงๆดังนั้นในเกมต่อไปในเกมบุกเยือนสเปอร์มันก็ต้องมีข้อเดียวแหละก็คือบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดนั้นต้องดีกว่านี้ต้องดีกว่าเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตันในบ้านไม่ฉะนั้นผมกล้าพูดเลยว่ารอดกลับบ้านยากแน่ๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม